สบายดีจ้าสุขุสุคนเด้อจ้ากินข้าวกับแม่น้องเกดเด้อจ้า มื้อนี้ก็เมนูเฮาก็ตำแตงนะพี่น้อง ตำแตงทอดปลาเด้อพี่น้องปลาช่อนแล้วก็ มีจิโร่แน่แล้วก็มี มี เขียดหน้าแน่พี่น้อง เขียดหน้าทอดจ้า มาเด้อจ้า เอฟ ซี ทางไกลทางไกลเด้อจ้ากินข้าว ง่ายนะแม่น้องเกดเด้อจ้า
แม่ จับจับ เที่ยแม่
สบายดีจ้าสุขุสุคนเด้อจ้า
สบายดี กินข้าวง่ายง่าย
ทำงานแม่น้องเกดเด้อจ้า ปวด มากินข้าวมาทางแม่มากินข้าว ข้าวเหนียวแล้วก็เต็มติ๊บ ไอ้กินเองบอกให้แม่ป้อนบอก หืมป้อนป่าเนาะ เอ้า ไอ้กินเองเด้อ กินนั้นบอก เอ้า ตับแตง ทอดปลา ปลาซ่อน พอเราเก็บไปก้านเราพี่น้อง เปิดไปกลางคืน
กัน
อืม
กัน
อืม
อืมบ้าน
พอไปก้านเรา
เฮ้ย
พอได้กิน อืม เครียดนะ อืม นั่งลง
กินปลาให้ลูก ใส่ข้าวแน่ให้มันใส่ข้าวนะ
ไอ้เขา
อืมหาข้าวลูก
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมอืมอืม
อื
อืม
ม เต็มพาเขาเลยเนาะ
จ้า
ฮ้อนพี่น้อง เอาฝนเนาะ สิลงมาแล้วเหมือมา
มือมาหาหมอลง ได้ มันสิ
พี่น้อง อืมเอาเด็ดมาเครียดวะ มากินเครียดเนาะ ไม่ได้พ่อตัวไปการ จับมาหลายๆเครียด
กัน
อืม
กันเขียนไข่
อืม เกลือแม่ไข่เนาะ หรือว่าเกลือแม่ไข่มันร้อน
อืม
ไข่
อืมใช่
ไข่ เอาแม่
ให้แม่กินบ้าง
กันกันกัน
อืม
กัน
เขาออกกลางค่ะ
โอเอ
อืม
โอเค
อืมออก
เบ๊
อืม
เบ๊ ไม่ได้ เขารวมตรงในเรื่อง
ไม่เลี้ยงแบะ ไม่เลี้ยงแบะสิกินยังบ่
รู้จัก
เลี้ยงเขาก็เลี้ยงอยู่หน้าเขา
เขา เขาไม่บอกพระเจ้าเขาบอกเขาเขาไปร่วมเขาไปแล้ว คนไม่แบบ
ไข่
อืม กลางบอก
กัน
กลางคายเด้อ พาพอนะ
นี่แม่
อืม
มันนี่ก่อน ไป ไม่เรียกเบ้ขัดใต้ ที่ทางข้างล่างของกลาง
อืม ตอนในเมืองแล้ว
เอาออกไปนอก
อันนี้เขาก็เลี้ยงแบะมันนอกมันหน้าเขา
เอาเอามันนอกไว้
ย่างเขาก็เลี้ยงแบะอยู่หน้าเขามันแบะเขาไม่ไปสิ
เอาบอจุมันอยู่ในเมือง
อืม
อืมอืม
อืม
อืมอืม
อ๋ออ๋อน้องเอ้ย มากินข้าวเลย กินน้ำสิ โอ้ย บังหัวเพิ่นวะ กินขากินยังวะมึงไม่เสียวให้โอ้ให้กินเครียดดิ อี
มาเครียดได้
ไอ้มาเครียดไอ้ฮะ ไอ้กินขาโต้ยมัน ทานข้าวแล้ว แซ่บพี่น้อง กินข้าวไม่เท่ารีแล้วจ้า เบิ่งไก่ห้อง ดื้อแห้งไก่ เอาแม่แล้ว
อืม
เอาแม่เอาแม่
อืม
เอา เอา แทงแม่บ่ แทงแม่ก็ต้องรู้แล้ว
ขาว บัก
กินแล้วเนาะ นั่งกินไหม
น้ำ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 
แม่โค้งไหม
น้ำ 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 น้ำ
เอา
น้ำ น้ำ น้ำ
ไปเบิ่งนกเพาะเห็นอย่างอยู่เนาะ น้อง มึงเพาะเห็นอย่าง
ไป ไป โอ้ย อืมอืม
บ้าบ้า
น้องก๊อฟมากินข้าวนำเลยพี่น้อง
มาเลย
เออ
เอาข้าวป้อน
ไม่ใช่กู ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนื้อเน่านี่
เออให้อายนุ่งแป๊บนึง
เดี๋ยว อืม
แบบนี้
อืม
อืมแป๊บหนึ่ง
เพิ่นมาแบด ไม่นุ่งเสื้อผ้าเลยพี่น้อง <laughs> ก็เลยนุ่งเสื้อน้อง
อืม
อาบน้ำมันบ่อ่ะ เพิ่นอาบมาแต่อาบน้ำพี่น้อง
น้ำอาบน้ำ
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาหาแม่น้องเกดมาเทื่อหนึ่งแล้วแม่น้องเกดว่าเมื่ออาบน้ำนุ่งเสื้อเด้อมากินข้าวนำไอเดชเด้อว่ะ
อืม แต่พอจะเกลือเลยอืม
เพิ่นก็เลยเมื่อ เมื่อแล้วบัด อาบน้ำบ่นุ่งเสื้อผ้า ก็เลยนุ่งเสื้อน้องบัดนี้ฮะ กินดอก กิน อืม อืมแซ่บ อืมกิน อืม เอานี่ข้าวนี่
กังโคโค่
เออกลางคาคอบ่กินไอ้บ่กินกลางคาคอ ไอ้กินที่มันบ่มีกลาง แม่ป้อนเด้อแม่ก็แม่ป้อนแล้วแม่ใบกลางออกให้มันก็บ่มีกลางเด้อ อืม
อ๋อมาก่อน
เอานี่ก๊อฟเนี่ยเอาเนี่ย
นั่นนั่น
อืมกินจัน กินแล้วอ่ะ
จันถอย
อืม
จันถอย
นี่เลยกินจัน กิโลว่าแม่นกินจันคนบอกกินจัน
อ๋อ
กินเลยไหม
เรา
อืม
คือว่า
อืม อืม
เข้านะ แล้วเข้า อืม
เอากิน
เอาเราใช้เลย
ฮะกุ้นมันเนี่ย งำกินอ่ะ มัน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เละเข้า
โอ้โหอายจะกินข้าว เอากินเองโอ้ของอาย
ผักเพิ่มเลยลูกอ่ะ อืม
โอ้ใหญ่ไวกินข้าว
ข้าวอะไรเนี่ยก็ อืมเป็นตะก้างไร
เงินกินเอง นั่งลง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 ให้นั่งเป็นก๊อบก๊อบยังนั่งลงนั่งลง เออนั่งลง อืม คลิปนี้กับแม่น้องเกดกับศิลาไปด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายสบายดีพี่น้อง บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบาย